ดี แท็ก Accelerate โครงการสนับสนุนสตาร์ทอัพไทย สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันค่ะ เรื่องของมือถือหายเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่บ่นกันบ่อยๆ และใครๆก็กลัวค่ะสำหรับพวกที่ใช้ iPhone ก็จะมีไฟล์ My iPhone ให้ใช้ในการตามหามือถือได้นะคะ แล้วผู้ใช้ Android ล่ะ ซึ่งก็มีจำนวนไม่น้อยไปกว่าผู้ใช้ iPhone เลยจะทำอย่างไรสำหรับใน Android นะคะ ก็มีวิธีการในการตามหามือถือได้เช่นเดียวกันกับไฟล์ My iPhone ของ iPhone เลยค่ะ แล้วก็ทำได้ง่ายๆด้วยนะคะ แต่ว่าเครื่องที่ตามหาเนี่ยจะต้องเปิด location เอาไว้ด้วย อ่ะละทีนี้สมมุติว่าถ้ามือถือ Android หายไปต้องการตามหาวิธีแรกก็คือเข้าเว็บ แล้วก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล google dot com slash android slash device manager แล้วก็ sign in ด้วยบัญชี Google Account ที่คุณใช้กับมือถือเครื่องที่ต้องการตามหานะคะ เมื่อล็อกอินแล้วค่ะ ก็จะเห็นเลยว่ามือถือที่ตามหาอยู่ตรงไหนในขณะนั้น หรือว่าครั้งสุดท้ายที่อุปกรณ์ของคุณอยู่ก่อนที่จะปิดเครื่องแสดงไว้บนแผนที่นะคะ สามารถกดปุ่ม ring ให้มือถือส่งเสียงออกมา หรือว่ากดล็อกแล้วก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ เพื่อล็อกเครื่องที่ตามหาอยู่ไม่ให้คนอื่นสามารถเข้าใช้งานได้ค่ะ จะเข้าใช้งานได้ก็ต้องใส่รหัสใหม่ที่เราเพิ่งจะตั้งไปไว้ให้ถูกด้วยนะคะ พร้อมกับสามารถพิมพ์ข้อความลงในช่อง Recovery Message เพื่อให้ข้อความนั้นๆ ปรากฏบนหน้าจอมือถือของคุณเมื่อมีคนพบ ก็จะได้นำมาส่งคืนเจ้าของได้ ถ้าเขาไม่ได้คิดจะขโมยนะคะ อย่างเช่นบอกว่าถ้าเก็บได้กรุณาส่งคืนที่ไหนติดต่อใครจะมีรางวัลให้แบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งข้อความนี้ล่ะค่ะก็จะไปปรากฏบนมือถือ และอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็คือยืมมือถือเพื่อนที่ลงแอป Android Device Manager เอาไว้นะคะ ซึ่งแอปนี้ก็ใช้ได้กับสมาร์ทโฟน Android ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เพียงแค่ล็อกอินด้วยบัญชี Google Account ก็ช่วยตามหามือถือได้แล้วล่ะค่ะ คราวนี้นะคะ ผู้ใช้ Android ทั้งหลายก็สามารถใช้วิธีนี้ตามหามือถือกันได้นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม สวัสดีค่ะ